สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวบล็อกนะคะวิดีโอวันนี้เนี่ยทรายมี product ที่ทรายกำลังอินมากๆจะมานำเสนอให้เพื่อนได้รู้จักกันค่ะสำหรับใครที่รู้จักกันแล้วนะคะไม่เป็นไรเราจะมาแนะนำให้คนที่ยังไม่ได้รู้จักกันนะคะสิ่งที่จะนำเสนอวันนี้เป็นมาส์กค่ะซึ่งเพิ่งเข้าไทยใหม่ล่าสุด Sephora เพิ่งนำเข้ามาได้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์เลยนะคะแต่ว่าทรายเนี่ยมีการซื้อมาใช้และทำความรู้จักก่อนแล้วตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าเมืองไทยนะคือใช้มา 4-5 ครั้งแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันโอเคนะก็เลยไปซื้อมาเพิ่มอีกนะคะแล้วปรากฏว่าก็เพิ่งรู้ข่าวว่า Sephora เอาเข้ามาก็เลยไปซื้อเพิ่มอีกนะคะ <laughs> ก็คือเจ้าสิ่งนี้ค่ะมีชื่อว่า Glam Glow Mask นะคะ นี่ อันนี้คือสิ่งที่ทรายมีนะคะมีอยู่3อันแต่จริงๆแล้วเขาจะมีสูตรสีฟ้าด้วยสูตรสีเขียวด้วยนะคะก็จะเป็นทั้งหมด5สูตรนะคะจะมี3พูดถึงเริ่มต้นก่อนว่าไปสนใจมันได้ยังไงนะคะก็คือจริงๆทรายชอบตาม Instagram พวกฝรั่งพวกสิงคโปร์พวกต่างชาติอะค่ะพวก blogger เงี้ยเขาก็จะมีอะไรใหม่ๆซึ่งมาก่อนบ้านเราเนาะเราก็ดูแล้วก็แบบเอ้ยอยากลองน่าลองอะไรเงี้ยก็เลยฝากเพื่อนนะคะคือเพื่อนก็ทำร้านหิ้วอะไรแบบเนี้ยก็เลยฝากเพื่อนให้หิ้วเข้ามา ก็จะมีตัวนี้นะคะที่ฝากเพื่อนหิ้วมาแล้วก็จะมีตัวนี้คือทรายซื้อของกับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าให้มาไปลองแกตอนนี้มันกำลังดังมาก Hollywood ระเบิดอะไรเงี้ย ก็ให้มาเป็นอันไซส์เล็กๆแบบนี้นะคะเหมือนเป็น size tester แต่ก็ใช้ไป2ครั้งแรกนี่ก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายคือตัวสีดำเนี่ยเขาจะชื่อว่า Youth Mud นะคะก็จะเป็น ตัวแบบช่วย exfoliate ช่วย detox ผิวอะไรเงี้ยค่ะ ตอนแรก2ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าเหมือนแบบไม่ได้ทิ้งเอาไว้ตามที่แบบมันสมควรจะเป็นคือไม่ได้แห้งสนิทอะไรเงี้ยนะคะ ก็แต่ว่าก็มีความรู้สึกแปลกๆสำหรับ first impression ว่าแบบเฮ้ยทำไมมันถึงแบบยิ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 บที่ผิวแสบๆผิวอะไรเงี้ยนะคะจนตอนหลังเรารู้ว่ามันเหมือนเป็นความเย็นนะคะที่แบบเย็นถึงขีดสุดจนเรารู้สึกว่าเราแบบเหมือนแสบผิวแต่จริงๆมันคือเย็นมากอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ที่ประทับใจอีกหนึ่งอย่างก็คือไอ้พวกใบไม้ที่เขาผสมมาในเนี้ยค่ะคือซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันจะมีใบที่ผสมมาไม่เหมือนกันอันสีดำเนี่ยจะเป็น Greentea Leaf นะคะ คือมันมาเป็นใบแบบใบจริงจังมากเป็นใบแบบเป็นใบ ทาไปที่หน้าแบบเฮ้ยมันออร์แกนิกไปไหมวะอะไรเงี้ยคือมันเป็นทุกสูตรเนี่ยลืมบอกไปว่ามันเป็น mud เป็นโคลนนะคะเป็นมาสก์โคลนก็มีเอาไว้ทาแล้วก็ต้องล้างออกนะคะ อ่ะ ก็ ขอพูดก่อนว่า <laughs> พอมันเข้ามา Sephora ไทยเนี่ยราคาดีมากนะคะ ดีจนแบบว่าแม่ค้าฮิวนี่แบบกรี๊ดเลยเฮ้ยราคานี้ได้ยังไง คือมันถูกมาก ถูกมากหมายถึงถูกในราคาของเขาเมื่อเทียบกับต่างประเทศนะคะ ซึ่งมาร์กตัวนี้นี่ก็จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงหน่อยนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่Sephora ไทยนำเข้า มาแค่ สีขาวนะคะ สีดำแล้วก็ตัวนี้ สีนี้นะคะ มันก็จะ ราคาอยู่ที่ 2,350 บาทค่ะ ใน ขอโทษทีค่ะหลุดมือ ในปริมาณ 50 กรัมนะคะ ส่วนตัวสีขาวเนี่ย มันจะมีปริมาณแค่ 34 กรัม คือสีขาวเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นสูตรพิเศษของเขา ซึ่งเขาเรียกว่า SuperMud นะคะ คือจะรวมเอาทุกๆสูตรของ GlamGlow นะคะ มารวมอยู่ใน สีขาวนี้ตัวเดียว เพราะฉะนั้นปริมาณมันจะน้อยกว่าอย่างธรรมดา 50 เนี่ย อันนี้มีแค่ 34 กรัม แล้วก็จะ ราคาเท่ากันนะคะ <laughs> ก็คือแพงกว่าชาวบ้านเขานะคะ 3 นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วค่อยเอา ผ้าเอาสำลีหรือเอาทิชชู่วิปออกนะคะ ก็คือเช็ดออกแล้วจะให้ทิ้ง layer บางๆเอาไว้บนผิวนะคะ ก็คือเช็ดไม่ให้ล้างออกนะคะ แค่นั้นนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ คือ 3 ตัวเนี้ยมันดัง มาก มันได้ award แบบเยอะมาก แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเพิ่งออกมาปีนี้นะคะ ก็เลยยังจะมีแค่ award เดียว ตัวนี้ค่ะ ตัวสีดำเป็นตัวที่ออกมาเป็นตัวแรกนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่มีคนใช้กันเยอะมากที่สุดก็เนื่องจากมันออกมาก่อนชาวบ้านเขานะคะ แต่ว่านางได้ award แบบเพียบเลยค่ะจะมีพระคัมภีร์อยู่ จะเอาให้ดูมันไปไหน โอเค นี่ award ของตัวสีดำนะคะ ดูสิ ต้องบอกว่าเยอะมากนะ ก็ ตัวนี้จะเป็น Greentea Leaf นะคะ ข้างในที่อยู่ข้างหน้า <laughs> แล้วก็ตัวส่วนตัวสีขาวเนี่ย นางก็มี award ของนางเหมือนกัน เดี๋ยวหาก่อน นี่ เยอะมาก เยอะกว่าตัวสีดำใช่หรือไม่ เยอะกว่านะคะ ตัวนี้เนี่ย ณ ปัจจุบันคือตัวนี้เป็นตัวที่แบบฮิตสุดๆ super hit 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 โคตรๆนะคะ ขายดีมาก แล้วก็ส่วนตัวนี้เนี่ยกำลังมาแรงแซงทางโค้งกับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นทรายก็เลยซื้อมา แต่จริงๆแล้วก็คือถ้า Sephora ไทยนำเข้ามาทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเขียวหรือฟ้าด้วยเนี่ยทรายก็จะตั้งใจว่าจะซื้อไว้หมดเลยนะ เพราะว่าใช้ไปใช้มาถามว่ามันเห็นผลอะไรดีไหม รู้สึกยังไงไหม ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากจนถึงขั้นแบบเฮ้ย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 อะไรเงี้ย แต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบ ก็ใช้ก็ชอบมันเหมือนจิตเรามโนปรุงแต่งต่อว่าแบบคนทั่วโลกเขาชอบเราชอบมั่ง <laughs> แต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของคนนะ คือถ้าเข้าไปดูในแฮชแท็กคำว่า GlamGlow ใน Instagram นะคะ จะเห็นแบบเป็นล้านรูปเลย คือแบบ พวกฝรั่งเขาจะคลั่งกันมาก นานกว่านี้ได้ไหมตัวอย่างผู้ใช้ เยอะปะ ก็คืออีก2สูตรนะคะที่ไม่เข้าไทย ตัวนี้ก็เป็นตัวออกใหม่ล่าสุด ตัวนี้ทรายอยากใช้มากทรายตั้งใจวิ่งไป Sephora เพื่อคิดว่ามันจะมีตัวสีฟ้าเข้ามา ตัวสีฟ้าเนี่ยเกี่ยวกับ Hydrating Treatment นะคะ เป็น Thirsty Mud ก็คือสำหรับผิวที่แบบขาดน้ำ ผิวที่ต้องการความชุ่มชื้นสูง คือมันเหมาะมาก ซึ่งมันใช่เลย มันคือผิวของทรายนะ แต่ว่าก็ไม่เข้ามา เสียใจ แล้วก็มีตัวสีเขียวอีก ตัวสีเขียว หน้าตาแบบนี้นะคะ ชื่อว่า Power Mud นะคะ ตัวนี้จะเป็น Dual Cleanse Treatment ก็คือจะเป็นเรื่องของ มันแปลกกว่าชาวบ้านเขาตรงที่ตัวนี้เป็น Instant Mud to Oil เขาบอกว่าผลลัพธ์ก็คือจะได้ผิวที่ fresh clean velvety smooth skin นะคะ แล้วก็ มันเป็นสูตรแบบ Clean Nourish Detox Purify Renew Velvet Leaf คืออะไรไม่รู้ คือสิ่งที่เขาใส่มาด้านในนะคะ ตัวนี้ใส่ไม่แน่ใจใส่อ่านแล้วใส่ไม่รู้ว่ามันเหมาะกับอะไรอะไร จริงๆมันก็ จริงๆใช้ขาวมันก็น่าจะครอบคลุมกว่า ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวจะลองทาตัวสีขาวให้ดูเพราะว่าเป็นสีที่ทรายยังไม่เคยทานะคะสำหรับตัวสีดำเนี่ยทรายใช้หลายรอบละหลายครั้งละใช้เจ้านี้มันบีบไม่ออกละแต่ถ้าใครได้ตัวนี้มาลองก็ดีนะคะ มันใช้ได้ประมาณ 4-5 หน้า แต่ก็คือแล้วแต่ความกว้างของใบหน้าเราด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ Hello sexy เปิดออกมาแล้วเป็นอย่างนี้นะคะ เปิดมาอีกชั้นหนึ่งก็จะเจออีกนะคะ แล้วก็มาถึงตัว ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ลักษณะของโคลน แล้วก็ทีนี้เราจะ มาทากัน ซึ่งทรายเสียดายสิ่งที่อยู่บนฝานะคะ จะเอามาแปะหน้าก่อน ตัวนี้จะสีดำกว่าตัวสีดำอีกค่ะ เราทาเลยเพราะว่า คือหลายคนก็คงเห็นแล้วว่าทรายไม่แต่งหน้าไม่ทำเลยเลย นี่คือล้างหน้าออกมาจากห้องน้ำนะคะ แล้วก็มาในลักษณะแบบนี้เลย คือกะว่าเดี๋ยวจะลองมาร์กดู ทรายว่ามันน่าจะเป็นกับทุก สูตรเลยนะ ไอความรู้สึกเย็นๆแปลกๆเนี่ย แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนคอมเมนต์ในเรื่องของกลิ่นนะคะแบบกลิ่นมันแปลกๆก็เลยไม่ซื้อมาอะไรเงี้ย คือเจอจะบอกว่ากลิ่น มันแปลกแปลกทุกสูตรเลยค่ะ ก็จะกลายเป็นวิดีโอที่ทรายสวยที่สุดในรอบปีนะคะ ตัวนี้เนี่ยใบมันจะไม่ชัดเท่ากับตัวสีดำนะคะ อันนี้เนื้อก็จะ smooth กว่าตัวสีดำมันจะมีเหมือน exfoliate เป็น เม็ดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะ เวลาทาลงไป แล้วก็เราก็ทิ้งอันนี้ทิ้งไว้ประมาณสัก 10-15 นาทีนะคะ พอมันเริ่มแห้งมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ระหว่างนี้นะคะทรายก็จะ snapshot เล่นไปเรื่อยเปื่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีก10นาที อ่ะโอเค แห้งหมดแล้วนะคะ ที่เห็นดำๆนี่เป็นใบไม้นะคะ ตอนนี้พูดอะไรมากไม่ค่อยได้มันตึงหน้านะคะ จริงๆก็คือพยายามจะไม่พูดดีกว่าให้หน้ามันตึงๆสวยๆเอาไว้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวทรายจะไปล้างออก ความรู้สึกแตกต่างจากสีดำมากค่ะ สีดำเนี่ยพอเวลาแห้งแล้วจะมีเหมือนเม็ด exfoliate นะคะ เต็มไปหมดเลย อันนี้จะเป็นแบบเนียนๆไปนะคะ เดี๋ยวไปล้าง โอเคทรายไปล้างมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากเมื่อกี้ ก็คือถามว่ารู้สึกอะไรไหมก็จะบอกว่ายังไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ ก็คือ หน้าไม่ได้แห้งตึงมากนะคะ ไม่ได้ขึ้นเงา แล้วก็ตัวส่วนตัวผิวเนี่ยก็รู้สึกถึงความสะอาดนะคะ แต่ถามว่ามีความนุ่มความอะไรไหมก็ ยังไม่ได้รู้สึกเท่ากับตัวสีดำ ตัวสีดำนี่จะ หลังจากที่ล้างปุ๊บ exfoliate เสร็จเรียบร้อยอะไรเงี้ย มันจะรู้สึกเหมือนแบบพอจับไปที่ผิวมันจะมีความนุ่มแบบเหมือนฟูๆนะคะ แล้วก็แต่เนี้ยข้อดีคือตัวสีขาวเนี่ยจะไม่แสบเท่ากับตัวสี ดำ ตัวสีดำจะเหมือนเย็นกว่าเย็นจนแสบนะคะ แต่ตัวสีขาวคือมันจะเย็นในระดับหนึ่งแล้วมันก็จะหยุด ไม่ได้รู้สึกแบบยิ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 บบนผิวอะไรนะคะอันนี้ตอนนี้ หลังจากที่ลองตัวสี ขาวไปแล้วทรายอยากจะลองตัว นี้บ้างไอมัด ไหนๆก็ไหนๆทำวิดีโอแล้วเราต้องลองให้หมดนะคะ ข้าพเจ้าจะ แกะมาแล้วนะ <laughs> คือทุกสูตรของเขาจะเห็นเลยว่ามีใบไม้แทรกอยู่ในทุกๆอันเอ้ยเปิดยากจัง แกะออกมาแล้ว กิน <laughs> เห็นไหม มันจะมีเหมือนใบไม้แทรกอยู่ตรงกลางนะคะ วิธีใช้ก็คือเราจะทำแบบนี้ ขออนุญาต ควักมันนะ เขาบอกให้แทบแทบอะแต่ไม่รู้มันจะแทบได้ยังไง งงเหมือนกัน หรือว่าให้เราควักไปแล้วก็แทบแทบ มีเพื่อนคนสิงคโปร์นะคะ บอกว่าจริงๆแล้วอะ ใช้แค่หลุมฝั่งเดียวอะมันก็ได้2ลูกตาแล้ว นี่แหละแปะๆไปเถอะ สังเกตว่าทรายใช้นิ้ว นางนะคะ เพราะว่าเป็นนิ้วที่อ่อนแอที่สุดในบรรดา แล้วทำไมมันไหลมาด้านล่างแล้วเนี่ย นิ้วเป็นนิ้วที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาทุกนิ้วแล้วนะคะ แต่ว่า คือจริงๆก็ จะใช้นิ้วกลางนะคะ ถ้าถนัด แต่ว่าจะใช้นิ้วกลางออกสื่อแบบนี้ เพื่อนๆก็จะอาจจะคิดว่าทรายด่าทรายหยาบคายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช้มันดู professional ไปอย่างนั้นแหละค่ะ ของจริงก็คือก็ไม่ได้โปรอะไรนะ บ้าๆบอๆหรือเราควรสร้างกะให้เราแถม 3นาทีนะคะจับเวลาซึ่งก็ไม่มีเวลาเดี๋ยวเรามองเวลาหน้าจอแล้วกันอีก3นาทีโอเคตอนนี้นะคะความรู้สึกก็คือเริ่มรู้สึกแบบ เย็นแล้วก็แสบตา แต่เราไม่ได้ทาเข้าไปใกล้ตามากนะคะเราทามาส่วนด้านล่าง มันเป็นแบบนิ่มๆดึงๆเหมือนเยลลี่เลยค่ะ แต่กลิ่นนี่แบบ เหมือนแบบไม่ปรุงแต่งอะมันกลิ่นแบบ นึกออกใช่ไหมคะครีมที่ไม่มีกลิ่นอะมันจะมีกลิ่นที่แบบ ที่เขาบอกว่าไม่มีกลิ่นแต่เราก็รู้สึกว่าแม่งเป็นกลิ่นแบบ ที่มันไม่หอมอะ <laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกัน โอเค3นาทีครบ3นาทีแล้วนะคะจะเห็นว่ามันไม่ได้แห้งไปเหมือนมาร์กตัวอื่นๆของ GlamGlow นะคะมันจะยัง เป็นความหยุยๆดึงๆอยู่นะคะทรายจะบอกเลยว่าไอ้ความเย็นที่มันผลิตออกมามันเป็นความเย็นที่กำลังดีมากค่ะแล้วมันทำให้ทรายรู้สึกว่าประมาณช่วงนาทีที่2อะค่ะทรายมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ย เราไอ้ตาที่เราล้าๆเราเหนื่อยๆเนี่ยเรา มันเหมือนมัน refresh ให้เราได้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยความเหนื่อยมันน้อยลงนะคะทีนี้ทรายจะใช้สำลีในการเช็ดออกนะคะ จะออกมา แบบนี้ อย่างเงี้ยใช้ในช่วงเวลาของกลางคืนน่าจะดีกว่านะคะเพราะว่ามันไม่ต้องล้างออกมันเป็นวิปออฟ คือตอนนี้มีความรู้สึกว่าผิวรอบตาข้างล่างเนี่ยชุ่มชื้นมากนะคะแล้วก็ มีความรู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นจริงๆจากความเย็นที่เขาทำให้นะคะแล้วก็ เรื่อง Tight Eye คือใช้ได้เรื่อง Brightening Dark Circle อะไรเงี้ยมันคงจะต้องแบบ ใช้ต่อเนื่องกันหลายๆครั้งอะไรอย่างนี้หน่อยนะคะซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้เห็นอะไรแต่ว่าในเรื่องของความเหนื่อยล้าของดวงตาอะไรเงี้ยช่วยได้เยอะเลยแล้วก็เรื่องของ puffiness ก็โอเคนะอันนี้คือใช้แล้วไซรู้สึกว่าไซประทับใจนะไซชอบถ้าวันไหนไซตาเหนื่อยๆไซก็จะเอาอีนี่มามาร์กละกันน่าจะโอเค โอเคค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์กันไปเนาะไม่อยากให้ตก trend อะไรที่มาอะไรที่เด่นอะไรที่แบบดังอยากให้ได้ทำความรู้จักกันเร็วๆก่อนใครนะคะนั้นแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะจะมีอะไรมานำเสนออีกก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมมาร์กหน้าอาทิตย์ละครั้งนะคะ